ก็ คำวันนี้เรื่องเนื้อเรื่องที่พูดถึงนี้ก็มาจากคำถามของคุณหยกฟ้านะครับ
ครับ
ร้านสเลเตบุ๊กนะจังหวัดสกลนครนะครับก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ
<chuckles>
คุณหยกฟ้าถ้าฟังอยู่ก็ช่วยส่งมาให้ให้ด้วยนะครับว่าสเลเตบุ๊กคืออะไรนะครับ ก็คำถามที่ถามมาเนี่ยก็คือค่านิยมการศึกษาต่อในต่างประเทศของชาวเมียนมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างผมก็ต้องบอกว่า มีอยู่สองเรื่องที่ควรจะพูดและเข้าใจกันก็คือหนึ่งก็คือว่า คนเมียนมาเนี่ยเขาชอบเรียนอะไรนะฮะใน ปริญญาตรีนะครับก็เราจะแบ่งกลุ่มออกมาเป็นกลุ่มที่ ค่อนข้างมีเงินหน่อยหรือว่ากลุ่มเกรด A นะครับก็ ครอบครัวเกรด A นี่ก็มักจะส่งเสริมให้ลูกเนี่ยเรียนแพทย์นะครับแต่ว่าเรียนแพทย์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าอยากให้ลูกเป็นหมอนะครับแต่หมายความว่ามีความพราวในในครอบครัวว่าโอ้ลูกฉันเนี่ยเรียน สอบเข้าแพทย์ได้นะ พอสอบเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ยเข้าไปเรียนเรียนจบออกมาปุ๊บก็จ่ายเงินคืนให้กับรัฐบาลเสร็จแล้วก็ตัวเองก็ออกไปทำธุรกิจเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่านักธุรกิจเยอะๆนะครับในประเทศเมียนมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคุณหมอเกือบจะแทบทั้งนั้นนะฮะรู้จักคุณหมอมาเนี่ยยี่สิบสามสิบท่านเนี่ยก็เป็นนักนักธุรกิจหมดเลยฉีดยาไม่เป็นเลยนะครับจ่ายยาไม่เป็นเลยนะอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็น
ครับ อืม
ด็อกเตอร์ก็ด็อกเตอร์เทียนเมียนเนี่ยก็เป็นเจ้าของ น้ำดื่มโอเอซิสคนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนผมเนี่ยก็จบหมอมาก็ไม่รู้เรื่องหมอเหมือนกัน <laughs> ก็ยังต้องมาวิ่งมาหาหมอที่เมืองไทยนะครับอันนั้นก็ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนชั้นกลางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชอบจะเรียน engineer บ้าง architect บ้างนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ อยู่ในระดับเกรด B นะครับก็คือกลางๆเนี่ยแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มที่ชั้นล่างหน่อยก็ส่วนใหญ่จะอยากให้ลูกเรียนพวกครูพวกพยาบาลพวก วิชาชีพต่างๆแล้วก็สายพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะชอบกันนะครับส่วนในต่างประเทศที่เขาชอบไปกันเนี่ยนะครับคนมีตังค์หน่อยก็อยากให้ลูกไปยุโรปอเมริกาแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปยุโรปอเมริกาผมเห็นแล้วไม่ไม่เห็นค่อยกลับมากันนะครับกลับมาน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะปักหลักอยู่ที่นู่นเลยแล้วก็คน ระดับรองลงมานิดนึงอย่างเช่นคนจีนเนี่ยก็จะแบ่งมาเป็นสองสายสายจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ก็คือสายกลุ่ม อนุรักษ์นิยมหน่อยเขาก็จะส่งลูกไปที่แผ่นดินใหญ่กันนะครับแล้วก็กลับมากลุ่มนี้จะมีกลุ่มชาวยูนนานเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เพราะงั้นนี่ผมจะรู้จักชาวยูนนานที่ไปเรียนอยู่ในในประเทศจีนที่ยูนนานเนี่ยแล้วก็กลับมาที่ ประเทศเมียนมาก็ก็ไม่น้อยนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น กลุ่มของก๊กมินตั๋งพวกนี้นะครับก็จะส่งลูกไปที่ไต้หวันกันนะครับแล้วก็ ลูกที่ไปไต้หวันส่วนใหญ่ก็จะไปจับกลุ่มกันอยู่ที่อยู่ที่ไทเปแถวจงเหอหยงเหอแถวนั้นนะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีคนเมียนมาที่เป็นลูกหลานชาวจีนอยู่ที่นั่นค่อนข้างจะเยอะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มชั้นกลางที่จะชอบมาก็คือที่สิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะครับประเทศไทยนี่ก็ก็จะมากันเยอะนะครับแล้วก็ คนที่มีเงินหน่อยก็อยากให้ลูกที่เรียนที่ เอ แบค นะครับเพราะว่า เขาชื่อเสียงของ เอ แบค เนี่ยค่อนข้างจะดังนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ กลางๆนิดนึงนะลงมาล่างหน่อยนี่ก็จะไปเกษมบัณฑิตนะตรงถนนพัฒนาการตรงถนน เกษมบัณฑิตที่อยู่ที่หนองจอกนะครับนะสาขาหนองจอกก็จะมีคน เมียนมาเนี่ยเข้าไปเรียนกันเยอะนะครับแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งหลังๆจากที่มีการปฏิวัติรัฐประหารไปแล้วเนี่ย ก็จะมีคนเมียนมาเนี่ย พยายามอยากจะมาเรียนในประเทศไทยแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ การศึกษาของประเทศไทยได้เพราะว่าที่นู่นเนี่ย การศึกษาพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาใช้แค่สิบปีเท่านั้นนะไม่เหมือนบ้านเราที่มีสิบสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ย มหาวิทยาลัยของภาครัฐเนี่ยก็จะมีมหิดลนะครับที่เขารับกันเยอะนะครับแล้วก็ มหิดลนี่มีนักศึกษาเมียนมาอยู่เยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ ยังมีก็คือที่รามคำแหงนี่ก็มีนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงเพราะว่าจะต้องมีคนมาคอยเอ่อเขียนหนังสือรับรองให้เพราะว่าการศึกษาของเขาเนี่ยไม่เหมือนของบ้านเราเพราะว่าเขาสิบปีเนี่ยยังถ้าประเทศไทยหรือว่า มหาวิทยาลัย ต่างๆเนี่ย หลายๆแห่งก็จะไม่ยอมรับนะครับที่แม่ฟ้าหลวงก็จะมีเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่นเรศวรนะครับก็จะมีนักศึกษาเมียนมามาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักศึกษาเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในมหาลัยภาครัฐของประเทศไทยเนี่ย จะอยู่ในระดับของ ปริญญาโทก็จะส่วนเยอะนะครับเยอะมากทีเดียวเพราะว่า ถ้าจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยเข้ามาเรียนปริญญาโทของเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการต่อเนื่องของการศึกษาแล้ว
อืม ครับ ก็ที่ที่จุฬาที่ผมสอนอยู่ที่ปริญญาโทที่นิเทศก็ก็มีลูกศิษย์เมียนมาอยู่จำนวนหนึ่งเลยครับ
จุฬาก็มีครับจุฬาก็เยอะนะครับอาจารย์ พักหลังเนี่ยจุฬาเนี่ย พวกกลุ่มของ ข้าราชการนะลูกหลานข้าราชการก็จะมาอยู่กันเยอะนะครับก็อันนั้นก็คือประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งที่คนเมียนมาเนี่ยอยากเข้ามานะครับเพราะว่า
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมียนมาที่เป็นชาวรัฐฉานเนี่ย จะเข้ามาเยอะมหาวิทยาลัยเอกชนอื่นๆก็เยอะนะครับอย่างเช่นปทุมเนี่ยมหาวิทยาลัยปทุมธานีเนี่ยนะครับก็แถวเอ่อ North Eastern หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ก็จะมาก็ก็มีมาเหมือนกันก็ได้ยินข่าวข่าวข่าวเหมือนกันแต่ก็ น่าแปลกใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะมีกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขากำลังคิดอยากจะมา
ครับ
ซื้อโรงเรียนนะในประเทศไทยแล้วก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโรงเรียนในประเทศเมียนมาก็การเรียนการสอนก็ก็ยังกระท่อนกระแท่นกันอยู่เขาก็อยากจะมาซื้อโรงเรียนแล้วก็มาเปิดรับนักศึกษานักเรียนนักศึกษาที่ อยากจะเข้ามาประเทศไทยนะครับอันนี้ก็มีเข้ามาคุยกับผมเหมือนกันนะครับ
อืมครับน่าสนใจมาก
ก็ น่าสนใจฮะเรื่องของการศึกษาส่วนเรื่องอื่นๆที่ถามมาหลายๆคนนะครับที่ถามมาปัญหาสังคมปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาเรื่องยาเสพติดเอาไว้เที่ยวหน้าแล้วค่อยมาคุยกันนะครับครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ เอาไว้คราวหน้า ครับ ครับ โอเคครับอ่ะครับ อ่ะ ขอบคุณมากนะครับเอาไว้ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับไปทริป Exclusive นะครับกับคุณกริชได้คุณกริชพาไปเองเลยนะฮะเดี๋ยวจะได้ไปชมนะครับแล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่า Exclusive จริงๆนะครับกับทั้งคุณกริชแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ